สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับฟันลัสในอังจูโน Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา เก็บหอย เราจะเก็บหอยเชอรี่ไปกินกันนะคะ มีคนอยากกินหอยเชอรี่นะคะทุกคน แล้วก็เลยมาเก็บหอยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำของเรา บ่อน้ำที่เรามาประจำอู้
ที่เรามาปีนี้อะ
แสงปรับช้าจัง บ่อน้ำที่เรามาประจำนะคะทุกคน
เรามาเช้าๆเลยนะคะทุกคนแต่ได้เย็น
นี่ได้แล้ว จริง ไอ
มันมีเยอะ
ให้ทุกคนดูวิว
เอาอันเล็กๆด้วยนะ
อู้ ตอนนี้เราก็นั่งรอนะคะ นั่งรอผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เก็บนะคะทุกคน เราไปดูมนุโตะกับเมมะทำกันทุกคน จริงๆ
แล้วมาเก็บหอยตรงนี้หน่อยแล้ว
โอ้ยนี่เต็มเลยเนี่ย ทุกคน หอยเต็มเลย
อันนั้นมันตายแล้ว ไม่กระดุกกระดิกแล้ว เพราะเอาทิ้งมาเก็บตรงนี้หน่อย
อ้าว อ้าว
โอ้โห
อุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนดูนี่
ตรงนู้นดีกว่า
วันนี้นะคะเรามาเป็นเด็กถือของให้น้องๆหนึ่งวันนะคะ
เดี๋ยวจะไปหาก่อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะนั่งให้กำลังใจนะคะ โอ้
ป้าตรงนี้
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
ไหน how to ทำอันนี้หน่อยสิ พูดซิว่าต้องทำยังไงอ่ะ อันไหนคือขี้อ่ะ
นี่ไงในสมองมึงอ่ะมีขี้ด้วยนะ เพราะฉันไม่รู้จักเรื่องไง ฉันก็เลยให้อีกแมงม้ามาทำ
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาขี้ออกให้หมดแล้วก็เหลือแต่เนื้อ เนื้อจริงเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อไงไม่รู้จะกินเลยเหรอ
อันนี้ก็คือขี้ เราดูหน้าแม่ม้ากันนะคะ โอ้อย่างหล่อโอ้
ปัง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 
อ๋อ ก็คือเอาออกให้หมดแล้วมันก็จะเหลือแต่ หัว
แม่ว่างั้นแกรู้แล้วแกก็ทำไปเลย
อันนี้คือหนวดของมัน
ห้ามพาผมว่ายน้ำนะแม่ ไม่จะพาผมว่ายน้ำเนี่ย แม่พาผมว่ายน้ำแฮะ
อันยองทุกคน เมื่อเช้านะคะที่เราหูลมแรงมาก เมื่อเช้าที่เราเก็บหอยไปกินใช่ปะ แล้วเราก็ทำหอยกิน แล้วฟ้าก็ลืมถ่ายคลิปนะคะ ลืมถ่ายคลิปตอนกิน แล้ววันนี้หม่าม้ามาฟ้าก็จะกินใหม่นะจ๊ะ ก็เลยมาเก็บกันใหม่ ตอนนี้กำลังเดินไปหาพวกนางอยู่นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่า เมื่อเช้าเราทำผัดเผ็ดหอย มาดูกันว่า ตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราจะทำเอาหอยไปทำอะไรกินดี อร่อยนะคะคุณแม่ ไม่เห็นค่ะ
นก หรือว่าอะไร
ยังไงคะ ยังไง ยังไง
เมื่อกี้เราไปเก็บแล้วก็ฉันไปเล่นน้ำมา
อ๋อ
ลูกไก่กะลาหัวตกของใบหมกกะลาหัวเน่า ย่างลูกไก่กินนะจ๊ะ น่าเนาะ เดี๋ยวแม่ น่าเนาะ นะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังผัดนะคะ แล้วก็ ติ้ง เราได้น่องไก่สุด special สุดพิเศษนะคะ ส่งตรงมาจาก เมมะ มันไม่โฟกัสอะ ติ้งชน ติ้ง
อร่อย
มันยังสุกไม่ค่อยดีอ่ะ
ไปมันเยอะแล้วอ่ะ ถึงเนื้อไม่ค่อยดีแต่ก็อร่อย
เนื้อแน่นมาก มันคือนกอะไรวะ นกคุ้ม น่องของนกคุ้มนะคะ คุ้มจริงๆ ไปดีกว่า ทุกคนและนี่ก็คือ แกงของเราไหน ทุกคน จบ vlog นี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะทุกคน กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.